ถ้าน้องทายคำที่อยู่ในหัวพี่ได้เอาไปเลยห้าร้อยแต่พี่ตอบได้แค่ใกล้หรือไกลนะ
ค่ะ
เริ่ม
ดินสอ
ไกล
กับข้าว
ไกล
สิ่งของ
ฉลาดนะเราอะ
พี่ให้หนูโกงเกมหน่อยได้ไหม
อ่าอ่าอ่าใกล้
แปลว่าเครื่องใช้ไฟฟ้า
ไกล เร็วฝนตกแล้ว
ร่ม
ไกล
โทรศัพท์
ไกลลองลองคิดแบบสโคปใกล้
รองเท้า
เมื่อกี้ตอบว่าอะไรนะ
รองเท้าค่ะ
ใกล้
ใกล้มากไหมคะ
ใกล้เลย
ถุงเท้า
ใกล้
เชือกรองเท้า
ใกล้
เป็นชื่อแบรนด์
ก็ใกล้อ่ะเป็นไงรอบนี้ยากอะดิปกติตอบได้ง่าย
พี่ไม่มีหมวดหมู่ให้หนูด้วยซ้ำพี่ให้หนูทาย ทุกอย่างบนโลก ขอคำใบ้สามคำให้หนูหน่อยค่ะ
ของเฮียเกม
เกมไข่อะไรอ่ะ
เป็นสินค้าใหม่
ช็อกโกแลต
ไปกินกับเท้าไอ้ช็อกโกแลตไม่ใช่ฝนตกละมาอีกสามคำอ่าของเจโบ
เฮ้ย ก็มันไม่แตกต่างอะไรกันเลยนะคะ
ของชิ้นเนี้ยมันมีห้าพยางค์
หนูยอมค่ะ
แล้วน้องได้ for well made อยู่ไหมถ้า for well made อยู่เอาไปเลยห้าร้อยบาท
ได้เลยค่ะหนูพอแล้วค่ะ
มันมันคือ อ่ะโอเคเอาไปห้าร้อยบาท
ขอบคุณค่ะ สรุปมันคือรองเท้าอะไรคะ ไปดูในคอมเมนต์